เป็นประจำทุกๆช่วงปีใหม่หลายคนก็จะไปเช็คดวงก่อน ว่าเราชงไหมปีนี้
ค่ะ
ถ้าชงก็ต้องไป
อ๋อ
อืม
ไหว้แก้ชง
ค่ะ
ครับ
นะคะหนุ่มสาวคู่นี้ก็เหมือนกัน ปรากฏว่าเขารู้สึกว่าเขาชง เขาก็เลยไปไหว้ศาลเจ้าพ่อเสือจะไปแก้ปีชง แต่ปรากฏว่าของไหว้ค่ะ ราคาสูงมาก เก็บตังค์มาแล้วสูงเกือบถึง 7,000 บาทค่ะ ผู้ที่ใช้ Facebook ชื่อว่าปีรยาวัฒนชัยค่ะ ก็โพสต์ภาพเป็นบิลค่าไหว้ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ที่ศาลเจ้าพ่อเสือ อันนี้คือบิลนะคะที่เขามาโพสต์
ศาลเจ้าพ่อเสือที่กรุงเทพนะ
ที่กรุงเทพเนี่ยแหละค่ะพี่ก็ไปไหว้ปกติปีใหม่ก็เอ๊ะชงหรือเปล่าใครชงก็ไปไหว้นะคะไหว้แก้ปีชง
ครับ
ปรากฏว่าในบิลเนี่ยระบุว่าค่าใช้จ่ายในการซื้อของไหว้เนี่ยมีทั้งชุดหมูชุดผลไม้ชุดไหว้เทพ รวมเบ็ดเสร็จสนนราคาแล้ว 6,830 บาท เกือบ 7,000 น่ะ
โอ้ราคาสูงมาก
เธอบอกโหตกใจมากเลย
ค่ะ
มีค่าสะเดาะเคราะห์แพงหน่อยนะ
แพงมากไหว้แล้วปีชงคือแพงมาก แล้วเธอบอกว่าเนี่ยไม่ใช่ร้านที่แบบเพิ่งไปเจอกันครั้งแรกนะเนี่ยร้านประจำ
ค่ะ
อ้าว
ซื้อเป็นประจำทุกปี ทุกทีซื้อร้านนี้อยู่แล้วเขาบอกว่าปกติเธอก็จะไปไหว้เป็นประจำแล้วเธอก็ซื้อของร้านนี้อยู่บ่อยครั้ง ไม่ใช่ว่าแหมเพิ่งไปครั้งแรกแล้วไปเจอ เธอก็เลยบอกอ่ะก็ไว้ใจอ่ะก็ร้านรู้จักเป็นประจำทุกปีก็ไปไหว้ตลอด ตอนไปก็ไปแจ้งกับเจ้าของร้าน บอกว่ามาขอแก้ปีชงค่ะพี่มา2คนเธอกับแฟนมาด้วยกันพอไปสอบถามราคาถามเท่าไหร่คะ690
ครับ
บาทครับโอเค690ทีนี้พอเมื่อเข้าไปแล้วเนี่ยกลับออกมาไหว้เสร็จเรียบร้อย เจอบิลเธอตกใจเลย 6,830 เธอบอกทำอะไรไม่ถูกขอโพสต์ไว้เลยเป็นอุทาหรณ์เชื่อว่าต้องมีอีกคนหลายๆคนที่ไปแก้ปีชง เดี๋ยวอาจจะเจอแบบนี้
ค่ะ
ไม่ 6,830 บาทเนี่ยไม่ถามเหรอ
2 คน
อืม
ว่าเอ้าทำไมมันถึงแพงขนาดนั้น
คือตอนเข้าไปยังไม่จ่ายเงินแม่ค้าบอกเข้าไปก่อนไหว้ก่อนไหว้ก่อนไหว้ก่อน
อ๋อ
อืม
เดี๋ยวกลับมาเคลียร์เงินรู้จักกันด้วยไว้ใจด้วยก็เอาไหว้เสร็จออกมาเจอ
เดี๋ยวค่อยจ่าย ค่ะอืม ค่ะ
6,830 ค่ะ
โอ้โห
เธอบอกว่าเอ๊ะแต่ว่าตอนที่เธอเข้าไปไหว้เนี่ยเธอสังเกตเห็นนะว่าในศาลเนี่ยจริงๆเขามีป้ายเป็นข้อความติดป้ายเอาไว้บอกคำเตือน ระวังร้านขายของไหว้ปีชงที่ให้ของมาไหว้ก่อนแล้วไปจ่ายเงินทีหลังเธอบอกเอ้ยเราหรือเปล่า
อืม ค่ะ
เราไหมพอออกมาเราจริงๆ
ใช่ด้วย
ค่ะ
6,830 เราจริงๆเธอบอกโอ๊ยตายแล้วขอเตือนเป็นอุทาหรณ์เลยค่ะถ้าจะไปซื้อของไหว้เนี่ยเธอไม่ได้ห้ามแต่ตรวจสอบราคาก่อนจ่ายตังค์ทุกอย่างให้เรียบร้อยแล้วค่อยไปไหว้เธอบอกเธอไม่เคยคิดเลยนะว่าจะมาเจอกับตัวเองแล้วใครที่เจอแบบนี้แจ้งตำรวจเลยนะคะแล้วตำรวจก็ออกมาพูดแล้วว่าสาวที่ไปไหว้ปีชงแล้วเจอเนี่ย 6,830 เนี่ยไปแจ้งความได้เอาใบเสร็จไปด้วยนะคะแล้วก็ไปร้องเรียนที่สำนักงานเขตที่เกิดเหตุได้ ขณะที่พันตำรวจเอกทศพลอำไพพิพัฒน์กุลค่ะผู้กำกับการสน.สำราญราชเปิดเผยว่าทราบเรื่องนี้จากสื่อแล้วแต่ว่าผู้เสียหายเนี่ยยังไม่ได้เข้ามาแจ้งความเดี๋ยวถ้าไปตรวจสอบแล้วรู้ว่าเป็นร้านไหนเดี๋ยวจะเรียกเข้ามาพบนะคะแต่ยอมรับว่าเรื่องแบบนี้มันมีมานานแล้วเกิดขึ้นมานานแล้วแต่ไม่คิดว่าจะมาทำอีกครั้งหนึ่งแล้วตอนนี้มีโลกโซเชียลด้วยเขาเตือนกันไปแบบแชร์ทีเนี่ยเป็นหมื่นๆแชร์เนี่ยก็รู้หมดแล้วนะคะก็ให้ระมัดระวังเอาไว้นะคะหน้าศาลเจ้าพ่อเสือเดี๋ยวจะมีตำรวจสน.สำราญราชมาคอยดูแลเป็นประจำตั้งแต่ศาลเปิดจนกระทั่งศาลปิดค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ เออ อืม
โอ้ดีฮะ
ค่ะ
จริงๆไปตรวจสอบนะฮะแต่ละร้านแต่ละร้านไม่เยอะเลยครับ
ค่ะ
มีไม่10 ล้านอ่ะไม่เกินเนี่ย
ค่ะ
แถวบริเวณศาลเจ้าพ่อเสือนะครับไล่เล็กเช็คทุกร้านเลยนะครับแล้วก็สั่งดำเนินการปรับเลยจะปรับเลย่นะฮะ
ใช ค่ะ
ช่วยหน่อยช่วยประชาชนหน่อยช่วงนี้ต้นปีคนแก้ชงเยอะมาก
แม่กลายเป็นไปชงที่ร้านนี่แหละ
ค่ะ ไปชงที่ร้านเลย
ค่ะ
โอ้โหชงหนักเลยนะครับ
ค่ะ